เตรียมลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เริ่มพฤศจิกายน 66 นี้ งานนี้ใครไม่อยากได้ ไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 11 ตุลาคมปี 2566 ค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะมาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมล่าสุดนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังนะคะ ได้ออกมาเผยถึงความคืบหน้าแล้วนั่นเองนะคะ ก่อนไปรับชมนะ ใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะเอาละค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ บุ๋มก็ได้ลงรายละเอียดไปแล้ว และวันนี้ก็มาสรุปคร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะ ความคืบหน้าเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ ซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะจะเริ่มเปิดลงทะเบียนนะคะ ให้กับผู้ประกอบการร้านค้านะคะ ได้เข้าร่วมโครงการค่ะ ส่วนประชาชนนะคะที่จะเข้าร่วมนะ คาดว่าจะสามารถเข้าร่วมโครงการหลังจากนี้นะคะ ยืนยันว่าสามารถใช้ได้ทันนะเดือนกุมภาพันธ์ 67 นี้อย่างแน่นอนนะคะ และในเรื่องของการปรับรัศมีเพื่อออกไปใช้จ่ายของประชาชนจาก 4 กิโลเมตรนะคะ ตามทะเบียนบ้านนั้นจะปรับเปลี่ยนให้เป็นรัศมีระดับตำบลอำเภอจังหวัดนั้นนะคะ ปลายเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีสรุปชัดเจนให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ก็ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนสำหรับประชาชนนั้นนะคะ ตามกฎหมายนะคะ จะต้องมีการลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีการกดยินยอมให้เข้าข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ตามกฎหมายแล้วมันต้องเป็นแบบนั้นนะคะ ทุกคนใครนะคะ อยากได้ก็สามารถลงทะเบียนรับนะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่ต้องลงนะคะ อันนี้ก็เป็นอันชัดเจนนะคะ จากข้อมูลของรมช.คลังนั่นเองนะคะนายจุลพันธ์ค่ะล่าสุดนะคะ ซึ่งสรุปแล้วก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ผู้ประกอบการร้านค้าร้านขายของชำต่างๆ ที่อยากเข้าร่วมนะคะ ก็สามารถรอได้เลยนะ เดี๋ยวบุ๋มมาอัปเดตความคืบหน้าให้กับทุกคนได้รับทราบกันนะคะ ซึ่งยืนยันแล้วนะว่าตอนนี้เขากำลังสร้างแอปพลิเคชันใหม่นั่นเองค่ะ เพื่อให้กับประชาชนได้ลงทะเบียนกันนะ ส่วนเว็บไซต์หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไรนั้นก็ยังไม่ได้ทราบนะคะ น่าจะทราบกันเร็วๆนี้ในช่วงของปลายเดือนตุลาคม 66 นั่นเองนะ คิดว่าน่าจะชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม อยากให้บุ๋มตามข่าวในเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกแล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะ และถ้ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมบุ๋มจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ